สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรีดาวรรณ กรไกร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เวชปฏิบัติทางตา ปฏิบัติหน้าที่ที่แผนกผู้ป่วยนอก ชั้น 2 ห้องตรวจตา โรงพยาบาลยโสธรค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการหยอดยาที่ถูกวิธีสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคทางตา และจำเป็นต้องหยอดยาอย่างสม่ำเสมอ และถูกต้อง เช่น โรคต้อหิน โรคตาแห้ง โรคกระจกตาอักเสบเป็นต้นค่ะ ขอเชิญรับชมวิดีโอวิธีการหยอดยาที่ถูกต้อง 7 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ล้างมือให้สะอาด ขั้นตอนที่ 2 เขย่าขวดยา เปิดจุกยา ระวังไม่ให้มือสัมผัสกับปลายจุกยา ขั้นตอนที่ 3 เงยหน้าขึ้นให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ 4 ดึงหนังตาล่างลงเพื่อให้เกิดกระพุ้ง ขั้นตอนที่ 5 วางมือที่ถือขวดยา บนมือข้างที่เปิดเปลือกตา เพื่อกะระยะได้ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนที่ 6 หยดยา 1 หยดลงในกระพุ้งตาล่าง ระวังอย่าให้ปลายขวดยาสัมผัสกับดวงตา การหยดยา 1 หยดเพียงพอต่อการหยอดยา 1 ครั้ง ขั้นตอนที่ 7 หลับตา กดบริเวณหัวตา ก้มหน้า 5 นาที เพื่อไม่ให้ยาไหลลงท่อน้ำตาค่ะ หากต้องการหยอดยามากกว่า 1 ชนิด ควรเว้นระยะห่างประมาณ 5 นาทีค่ะ วิธีการเก็บรักษายา ควรเก็บรักษายาในอุณหภูมิห้อง หรือในตู้เย็น เพื่อรักษาคุณสมบัติของยา หลังเปิดใช้ยาแล้ว ยาจะมีอายุ 30 วัน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ทาง LINE ID 0810622928 ขอบคุณค่ะ